โปรหมดเที่ยงวันพรุ่งนี้นะคะ กันแดดหลอดนี้นะคะ SPF 50 PA บวก3บวกนะคะ 20 กรัมนะคะ เป็นกันแดดผสม primer กระชับรูขุมขนป้องกันแสงทุก UV ทุกแสงสีเลยนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการอุ้มน้ำให้กับผิว ลดการระคายเคืองนะคะ การไหม้แดด และก็ยังบำรุงล้ำลึกให้ผิวกระจ่างใส ลดกระฝ้าจุดด่างดำค่ะ วันนี้หมดเที่ยงวันเท่านั้น 5 หลอดในราคา 1,225 บาท แถมไปเลยค่ะ อีก 2 หลอดนะคะ กันแดดผิวกายนะคะ สูตรสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย ซึมกลืนลงผิวเรียบเนียนกริบภายใน 3 วินาทีค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ของแถมเนี่ยมูลค่า 600 บาทนะ แล้วได้ส่วนลดจากราคาปกตินะคะ ประมาณ 1,300 บาท ถูกไหมคะ ราคาปกติ 1,300 บาท ลดเหลือเพียง 1,225 บาท ได้ของแถมไปอีกมูลค่า 600 บาทค่ะ